สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy นะครับ วันนี้เราก็มาแข่งซีเกมกันนะครับเฮ้ยไม่ใช่ แข่งอะไรนะ เกาะลอยนะฮะ แพนเนี้ย pan ten K Charity สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็น่าสนุกดีนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าเกาะลอยละ เดี๋ยวเราปล่อยตัวกันตอนตีห้าสิบห้าเนาะแล้วก็มี สิบเค ปล่อยตัวกันตอนตีห้านะครับตำรวจเยอะเลยครับ ความปลอดภัยสูงสุด <laughs> ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ลมแรงมากเลย อากาศก็ไม่ค่อยเย็นเหมือนปีที่แล้วเนาะแต่ก็ถือว่ากำลังสบายนะครับ ครับสวัสดีครับ มี Therunningboy ไปแล้วหนึ่งคนนักกีฬาพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ลงระยะเท่าไหร่
ลงห้ากิโลค่ะ
พร้อมขนาดไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> สู้ๆปีนี้บอยก็ลงห้าโลเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำ sub ยี่สิบได้ไหม ก็แผนว่าอยากจะทำพับ sub ยี่สิบนะครับ คิดว่าน่าจะได้แหละมั้ง น่าจะนะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าระหว่างนี้ไม่เคยทำ sub ยี่สิบมานานมากแล้ว <laughs> ก็หวั่นใจเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยนะ ไม่ชอบระยะสั้น มันเหนื่อยมาก สวัสดีครับพี่นกครับสิบโลใช่ไหมครับ
สิบโลครับ
สู้ๆนะครับ นี่มีคุณแฟนของพี่นกมาสองคนพี่พี่บี
เดินมาสองคนครับ
ต้องไป ต้องไปต้องไปด้วยกัน
วิ่งสองโลเดิน
นี่ pacer แพนปีนี้ก็ใส่เสื้อสีเขียวนะครับสวัสดีครับนำหน้าคุณหน้าคุณตา pacer นะครับ pan ten K Charity สองพันยี่สิบห้า นะครับ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ สู้ๆนะครับ สิบโลเหรอครับ โอ้ยสิบโลทั้งคู่เลย สู้ๆครับ สวัสดีครับคุณแม่
ใครลากใครไม่รู้
พี่เชอร์ไปด้วยกันนะครับสองคนนี้
ลากไปด้วยนะคะ
อันนี้จุดเช็คอินนะครับ เราต้องเอาปากกาติ๊กที่ bib ก่อนนะครับ นี่มีส้มโพคารี่นะครับ แล้วก็มองเฟอร์นะรอยัลดีด้วยนะครับ นี่อยู่หน้าป้ายเกาะลอย ตอนนี้ตีสี่ครึ่งนะครับ เจอพี่นกด้วยนะครับ คิดถึงคิดถึงพี่ งานในบ้านพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ส่งใจเชียร์นะครับขาแรกของเรานะฮะพี่แอนนะกับคุณแฟนนะ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
สู้ๆครับ นี่พี่โอแข่ง ห้าเค เหมือนกันนะ
จะเรียกว่าแข่งดีกว่าจะเรียกว่าแข่งดีกว่า
พี่โอพร้อมไหมครับ มาวิ่งเล่น
เอาสนุกสนุกกับบรรยากาศแล้วกัน
ได้ครับ สู้ๆครับพี่โอ นี่มีสินค้าจากแพนจำหน่ายอยู่ในนะครับ มีเซลล์ลดราคา สองร้อย บาทด้วยเสื้อสวยนะครับ แล้วก็มีรองเท้าแพนต่างๆ ขายอยู่นะครับที่เจ้าถิ่นของเรานะครับ สิบเค นะครับ สู้ๆนะครับพี่ไฮนี่ครับชาวบ้านเรานะแข่งสนามบ้านเราเป็นไงพร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับ
สู้ๆนะครับ นี่เจอสาวๆแก๊งแหลกของเรานะฮะ เจ้าบ้านนะครับ นี่ต้องเอาติดถ้วยนะพี่วี ห้าศูนย์ศูนย์ ติดอยู่แล้ว นี่สเปรย์จากโมค่านะครับ แวะฉีดแวะอุดหนุนได้นะฮะ สวัสดีครับ เป็น pacer เหรอครับ
pacer ครับ
อ๋อ เก้าสิบนาทีครับ สวัสดีครับ โอเคสู้ๆ pacer เก้าสิบนาทีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
สู้ๆครับ
ก็ประจำบูธมาดู
อ่ามาดูบูธด้วย โอเค เจลจากหนึ่งเก้านะครับโอ้สีดำรสชาติอร่อยอันนี้มะนาวนะ เลมอนลามเลมอนลามอร่อย ซุ้มปฐมพยาบาลจากสมิติเวชนะครับแล้วก็ยังมีจุดฝากของอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเราไปฝากของกัน ฝากของก็รวดเร็วมากๆครับแป๊บเดียวนี่เดี๋ยว Running Boy สีชมพูเนี่ยสู้ๆนะครับพี่สำราญ เอาถ้วยมาให้ได้นะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่เอสนามในบ้าน ห้าเค รอมาด้วยนะครับ สู้ๆครับ
มามาวิ่งกับเพื่อนๆที่ที่ทำงานครับ
อ๋อดีเลยครับพี่เอครับโอ้นี่ซุ้มอาหารเยอะมากเลยครับ ของทานเล่นโอ้น่ากิน โอ้อาหารเพียบ อาหารเยอะมาก แล้วก็มีเวทีข้างหลัง เพลงตึ๊บมากนี่อาต้อยเจ้าถิ่นของเรานะครับ ห้าเค เหมือนกันนะฮะสู้ๆนะครับ น่าจะว่าวิ่งเล่นแล้วดูแล้วไม่ใส่คาร์บอนชูนะฮะ เอาเอาบรรยากาศใช่ไหมครับโอเคครับฮัลโหลพี่ปองสวัสดีครับสู้ๆนะครับ สู้ๆเอาได้ยินได้ยินเสียงอ่ะสามสาวสามสาวพร้อมขนาดไหนสิบโลสิบโลสิบโลเหมือนกันหมดเลยเอาถ้วยนะครับเอาเนี่ยคนนี้ติดถ้วยอยู่แล้วแน่นอนสู้ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปวอร์มสักสิบนาทีก็ยังดีนะ นิดนึง ครับไปด้วยกันนะครับขอเกาะไปด้วยนะฮะ
กอบกอบพี่พี่ต้องกอบบอย
เราเจอขาแรงเราเยอะเลยนะครับสู้ๆนะครับสิบโลหรือห้าโลครับ โอเคเจอกันนะฮะรอด้วยนะ วันนี้ สิบเค สไตล์กันแล้วนะ เอาขนาดไหนพี่สนามในบ้าน
ก็พอไปได้สี่ห้าที
โอเค
น่าจะได้ครับพี่ <laughs> ครับผม
ส่งใจเชียร์นะครับเก่งมากเลยอ่ะ
ครับ
รอยบรรยากาศตรงนี้สวยมากนะครับนี่เป็นท่าเรือเนาะสวัสดีครับสู้ๆครับ งานเกาะลอยบรรยากาศดีนะมองไปฝั่งนี้ก็ยังเป็นทะเลนะ ก็เรียนเชิญนะปีหน้านะงานเป็นการกุศลนะครับก็เงินทุกบาทนะครับจากที่แผนสมัครกับแผนนะครับก็เอาไปเข้าโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลเนาะแล้วก็มูลนิธิต่างๆนะครับ กลับมากันเยอะๆ <laughs> พร้อมขนาดไหนครับสี่ท่านสามท่าน
พร้อมครับ
ห้าโลห้าโลโอ้เจอกันนะฮะเจอกันบอสครับ
สวัสดีครับ
สู้ๆนะครับ
ครับ
รอผมด้วยนะ
<laughs> โอ้ใครรอใครกันแน่
โอ้ยนี่แฟนซีมาถึงถึงถิ่นผมเลยนะฮะเนี่ย
ฮ่าฮ่า
น่ารักมากเลยครับชุด
ไม่ยังไงครับต้องมาเจอน้องบอยครับ
สวัสดีครับนี่ขาแรงของเรานะครับเนี่ยพร้อมขนาดไหนครับ
เออดีอยู่ครับพี่พร้อมอยู่ครับ
ส่งใจเชียร์นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ชาวจักรยานเฮงเฮงไบค์ก็มานะครับเนี่ยพร้อมไหมครับ
โอ้ยังไม่พร้อมเลยครับยังไม่เจอโค้ชเลยเนี่ย
สู้ๆครับทีมเจ้าถิ่นครับ สวัสดีครับพร้อมกันไหมครับ
สวัสดีอีกรอบครับ
รอด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ สิบเค จะปล่อยตัวนะครับ แต่บอยไม่น่าเดินไปถึงข้างหน้าได้แล้วเพราะว่าคนเยอะมาก ไม่น่าจะแทรกไปไว ใกล้ปล่อยตัวแล้วครับอีกหนึ่งนาทีปล่อยตัวแล้วได้ยินเสียงแตรปล่อยตัวของ สิบเค ไปแล้วครับ สิบเค ปล่อยตัวแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะใกล้เข้าบล็อกแล้ว เริ่มเข้าบล็อกกันเกือบหมดแล้วไปกันเรื่อยๆนะครับ สิบเค ปีนี้เยอะอยู่เหมือนกันครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วว่าตื่นเต้นอ่ะห้าโลทีไรตื่นเต้นทุกทีนะอย่างที่เคยเห็นนะห้าโลไม่บ่อยนะแล้วก็ห้าโลครั้งที่แล้วที่แข่งก็คือแตกนะครับเดินโลสองกว่านะครับ แต่อันนี้มันอาจจะไม่ไม่ได้คาดหวังเหมือนบางแสนเนี่ยที่ต้องวิ่ง pace ลึกๆที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับก็คิดว่าได้สามห้าห้าสี่นะครับประมาณนี้นะน่าจะได้แค่นี้นะเต็มที่คือสามห้าห้าถึงสี่นะครับ คิดว่าไหวแค่นี้การเช็ค bib ของ ห้าเค แล้วนะครับทีแรกนึกว่า สิบเค แล้วตอนยืนรอๆอยู่ก็เดี๋ยวเดินไปเข้าบล็อกเลยดีกว่ายังไม่ได้อยู่ข้างหน้านะ ก็เช็คอินแล้วนะครับเดี๋ยวไปจุดปล่อยตัวกันดีกว่า ถึงจุดปล่อยตัวแล้วครับ รีบเข้ามาหน่อยนะฮะ มีพี่ๆแฟนซีนะครับน่ารักมาก
สีครับขอเสียงบ้านสีหน่อย
กินเจลแล้วแอบลืมกินน้ำครับ ไม่ได้กินน้ำแอบกินน้ำ ฮัลโหลบะเลนพร้อมไหมคะ
สวัสดีค่ะ
วิ่งเองเลยเหรอคะหรือ ซ่า นี่ตีห้าแปดนาทีนะครับก็เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีปล่อยตัวนะครับ ไปเหนื่อยกันนะครับไปเหนื่อยกันเป็นระยะที่ไม่ชอบเลยห้าโล ไม่น่าเชื่อนะครับขาแรงเรามาด้วยนะครับพร้อมขนาดไหนครับ
ตัดสินใจเมื่อคืนมาซ้อมพี่บอย เห็นโค้ชพี่บอยแล้วก็มาอยากมา
สู้ สู้ๆนะครับ ตามเราคงตามเขาไม่ไหวนะครับเราเจอเขาได้แค่นี้นะ ไปสิบโล นิดเดียวนิดเดียวแป๊บเดียว ก็เด็กเยอะนิดนึงนะตอนออก ไม่รู้จะถ่ายได้เยอะขนาดไหนนะครับแต่จะพยายามนะ แต่ก็จะอยู่ตามเกมนะ สู้ๆนะครับคนเก่ง เกาะลอยนะครับ ตอนนี้เพสามสี่สองเร็วไปเพราะว่าโลแรกผมกะว่าวิ่งสักสี่นะครับ สามห้าห้าแปดอะไรเงี้ย สู้ๆนะครับ เฮ้ยน้องท็อป สู้ๆครับนึกว่าใครมาวิ่งบี้หลังนะฮะ ครับ เก่งมาก โหพี่ๆแรงกันมากเลยครับ เราก็ปะเรื่อยๆนะ โลแรกยังไม่อยากหวนมากแต่ก็สามสี่ศูนย์อยู่ดีครับเร็วเกินที่คิดไปหน่อยแต่เกมมันไปอย่างนี้นะก็ต้องไปนะ โลแรกสามสี่แปดนะตั้งใจไว้สามห้าแปดนะครับเกินสิบวิ เดี๋ยวซ้ายที่สองครับ ศูนย์นักเรียนนะตรงนี้เป็นเนินนะครับ มาท็อปมา เนินนะครับ โซ่ เดี๋ยวหน้าซัมเมอร์เซ็ตนะครับ กิโลที่หนึ่งกว่าๆนะ เกือบหมดเนินละหนึ่งจุดห้าสาม ได้ยางแล้วครับ หลังข้างหน้าเป็นจุดให้น้ำนะครับจุดแรกโต๊ะให้น้ำ หกครึ่งกินครึ่งส่วนวัยรุ่นหลังเก็บนะครับ แต่นะน้องท็อปอยู่ข้างหน้าเหนื่อยมาก สองโลกว่าละครึ่งทางนะ ถึงแค่ขอร้อยละเหนื่อยมากสามโลละ ตรงนี้ดันเนินนะครับยาวเลยยาวมากๆเลยน้องท็อปสู้ๆเดี๋ยวโค้งดารา ตรงดาราสมุทรประตูห้า เหนื่อยที่สี่ครับ ไม่รับแล้ววันนี้จุดนี้โลเดียว จะถึงหน้าเกาะลอยแล้วครับ สู้เว้ยเหนื่อยเว้ย เลี้ยวเข้าหน้าเกาะลอยครับ สุดท้าย เฮ้ยเหนื่อยเว้ยขอบคุณครับขอบคุณครับจบแล้ว เหนื่อยเว้ยเหนื่อยครับ โอ้ จบแล้ว สวัสดีครับ ไม่รู้ได้ที่เท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ เป็นไงท็อป
ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
สี่สิบสี่เก้าครับ
สี่สิบสี่เก้า
ขอบคุณครับ ที่สามนะครับ รุ่นสี่สิบสี่เก้าครับนี่ที่สองของเรานะ แรงมากเลยพี่เอ็ม ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับพี่ เก่งจังเลยโอ้แข็งแรงมากโอ้ยเหนื่อยเว้ย ไอ้น้องท็อปทำท่ายอดฮิตอีกแล้วอ่ะ มาในรุ่นสี่สิบเหมือนกันหมดนะครับคุณพี่เท่าไหร่อ๋อคุณพี่ห้าสิบแล้วโอ้โหแข็งแรงมาก สุดยอดเลยครับ โอ้โห ที่สามเท่าปีที่แล้วเลยนะครับแต่เพจไม่น่าจะเท่าปีที่แล้วปีที่แล้วสามห้าศูนย์คุณพี่
ยอดพี่ยอด
คุณพี่เก่งมาก
ที่ห้า
วันนี้ไม่เย็นมากแต่ก็อากาศโชคดีที่ไม่ชื้นมากนะคุณพี่เนาะวันนี้ไม่ชื้นจัดเป็นไงบ้างเอ็มเอ็มพี่สบายเลยพี่สองคนเนี่ย
โอ้ยสบายครับ
ไม่รอผมเลยอ่ะ
ผมตามตูดพี่อยู่
โอ้
ผมไม่รอดู ผมอยู่
ไปไปหาน้ำทานนะครับ
ถือกล้องไลฟ์อยู่ต่อให้เรา
ไปถ่ายบรรยากาศหน้าเส้นอีกนิดนึงนะครับ ถ่ายเพื่อนๆเนาะเก่งกันทุกคน พี่อะ
ไปนิดเดียว
รอเสียดายเนาะนิดเดียวจริงนิดเดียวจริงเก่งมาก
ขาด้วย
เก่งมากเลยพี่วันนี้วันนี้เกมไม่ทำให้ดูดูเดือดพอสมควรนะ ทุกครับเก่งมากครับ
สิบเก้าเหรอ
ไปนะครับสี่เก้าหนึ่งนะเพจสามห้าสี่นะครับ กับ Amazfit T-Rex Ultra Pro สี่สิบสี่มิลนะครับ ว้าว Community เป็นไงบ้างคุณพี่วันนี้ เหนื่อยเนาะ
แล้วพี่
เก่งมากเก่งมากยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะคุณพี่คุณพี่รุ่นห้าสิบแน่เลยใช่ไหมครับ
ห้าสิบห้าครับ
โอ้ทำไมแข็งแรงขนาดนี้ครับเก่งมาก
บุรีรัมย์บุรีรัมย์แล้วเจอกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ยี่สิบเอ็ดพี่พี่รถไอ้รถ
เป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนเดิม
แต่เก่งมากวันนี้วิ่งยากไหมอากาศใช้ได้นะ อากาศใช้ได้
แขนมันนั้นแบบนี้นะ
โอ้วิ่งสบายขึ้นเยอะเลยครับเก่งมากครับ
ยอดเลย
สวัสดีครับ ท็อปเป็นไง
เหนื่อยมากครับ
ทำไมคุณผ่อนกลางทางอ่ะคุณไม่ควรผ่อนนะเท่าไหร่นะสองชั่วโมงยี่สิบสี่
ครับ
ใน เอ ที เอ็ม
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่
ไอหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่
ครับ
แล้วทำไมวันนี้คุณคุณเข้าทันไม่ทันผมอ่ะ
อ่า
ฮะ
เมื่อวานไป long run มาพี่
โอ้เราเออกันนั้นเหนื่อย
long run pace สี่สี่สี่สอง
โอ้เก่งมากแล้ววันนี้สุดยอดแล้วน้องท็อป
ครับขอบคุณมากเหนื่อยมากพี่
เออ
ไม่ตามแล้วพี่บอยอ่ะ
ห้าโลเป็นอย่างเงี้ยเนาะมันเหนื่อยเนาะตามอะไรพี่ผ่อนแล้วนะโลหลังๆโอ้ผ่อนแล้วไม่ไหว
ผ่อนไปตามไม่ทันเลย
นี่ ห้าเค นะครับเหรียญเหรียญสายเป็นสีขาวชมพูนะครับ pan สิบ เค นี่คุณพี่เร็วมากเลยอ่ะพี่เร็วกันมากเลยอ่ะไม่ตามตามตามไม่ทันเลยอ่ะ จบวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ชาวชาวหนำในแรงมากครับยินดีด้วยนะครับทุกท่านครับ อ๋อใช่ครับปีที่แล้วเย็นมากนี่ครับนี่ชาวชาวชาวถิ่นยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะวันที่สองเลยครับ
นี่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 ขาแรงของเรานะเอาคุณ ติดเธอโอ้ยยินดีด้วยนะครับยินดีขอจับมือหน่อยครับเก่งมากที่สามพี่ยินดีด้วยนะครับ ผมที่สามครับที่สามที่เดิมใช่พี่ผมพี่ผมเก่งมากจำได้
ไล่ไล่ไม่ทันเลย
แรงใช่ไหมครับโอ้ยพูดพูดถึงเสื้อแรงบอยมีเสื้อใหม่นะแต่ยังไม่ได้ให้เปิดจองนะฮะเสื้อใหม่เสื้อใหม่
แรงขึ้นอีก
แรงขึ้นอีกไล่มนไว้ไล่มนเพียง
เจ็บไม่เจ็บไม่ได้อ่ะเอาเสื้อบอย
โอ้เก่งมากพี่นกพี่นกเก่งเองแต่เสื้อเป็นกำลังใจให้ครับ ตรงนี้เราก็รับเกลือแร่ได้นะครับโพคารี่กับน้ำดื่มนะครับ มองเฟอร์ พี่แก๊ปเป็นไงบ้าง
โกรธเทพจูครับ
แล้วพี่อะ ที่ เอ้ยที่สามโอ้เก่งมากยินดีด้วยครับ
ยังไม่ครบ
แต่ยังไม่ครบใช่ขัดหน่อยสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับนึกว่านึกว่าใส่ อี โว เอส แอล มาวันนี้ จบไปเท่าไหร่ครับ
จบไป สิบเจ็ดศูนย์สาม
โอ้เร็วมากเร็วมากยินดีด้วยนะครับ
ฝรั่งเขาจบ สิบหก
โอ้ เขาวิ่งดีเขาคนนี้เขาวิ่งดีอยู่แล้วเขาเขาสาย ห้าเค โดยเฉพาะเลยเออเขาเขาเขาเร็วเขาเร็วจริงครับ ยินดีด้วยนะครับอ่าน้องมันแก้วน้องมันแก้วจบไปเท่าไหร่คะ
จบไปน่าจะไม่เกินที่สาม
อันดับเท่าไหร่หนึ่งรุ่นอายุยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับนี่คู่ปกติเราต้องพ่ายแพ้เขานะครับยินดีด้วยนะครับมาเจอครับสวัสดีด้วยครับพี่แมนพี่แมนยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะครับพี่น้ำติดถ้วยด้วยเก่งมากนี่ ขยันซ้อมมานะครับมันเป็นวินัยได้ได้มาครับ นี่ที่ที่หนึ่ง overall ที่หนึ่ง overall ที่หนึ่ง overall แล้วก็ที่หนึ่งรุ่นอายุห้าสิบอายุห้าสิบได้ที่หนึ่ง overall แต่ได้ติดที่หนึ่ง overall เก่งมากพี่ปอไม่มีฟุกหรอกพี่เร็วขนาดนี้สวัสดีครับเจ้าบ้านเป็นยังไงบ้างครับปีนี้อากาศ
ดีครับอากาศ
เส้นทางยังมืดอยู่หน่อยนึงไหม
หน่อยๆแต่ก็ยังโอเคอยู่
โอเคครับ เก่งมากเลยครับยินดีด้วยนะครับพี่นัทพี่นัทอันดับเท่าไหร่ครับอันดับสามรุ่นอายุโอ้ยินดีด้วยครับเก่งมาก
พี่บอยสุดยอดครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับเป็นไงเนี่ยโหนี่ทีมแรงนะทีมนี้แรงหมดเลยเนี่ยฮะ สวัสดีครับเร็วมากเลยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ปีนี้ก็ดีดีกว่าปีที่แล้วครับ
อ๋อครับยินดีด้วยนะครับซ้อมดีซ้อมดี พี่เฟิร์สเป็นไง pacer เหรอ เก่งมากพี่
พี่ปอ
โอ้ยทีมเราบ้านบ้านเราชาวบ้านเราได้ที่ไทยถ้วยหมดเลยครับอ้าคุยคุยไม่มาวิ่งเหรอครับ
เจ็บไง
อ๋อครับได้ sub สามสิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยี่สิบเก้านิด
เก่งมากยินดีด้วยครับ
ๆรอบค่ะ
สวัสดีครับ pacer ห้าโลครับกี่นาทีครับ โอเคครับขอบคุณนะครับโลนะฮะ
ใช่ครับ
อาดาวอันดับเท่าไหร่ที่สามโอ้ยที่สามเหมือนกันเลยครับเก่งมากครับพี่ดาว ห้าเค เหรอครับเป็นยังไงบ้างครับอากาศ
อากาศวันนี้ก็โอเคนะ
แล้วคู่แข่งอ่ะแรงไหม
คู่แข่งหนูไปกันหมดแล้ว
<laughs> ยินดีด้วยนะครับ โอ้ยที่หนึ่งรุ่นอายุเจ้าของไร่ขิงฮะเก่งมาก สวัสดีครับอ๋อที่สองด้วยยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ สิบเค วันนี้
โอ้โห เหมือนเดิมฮะ
นะครับ
ปีนี้เวลาดีกว่า
โอ้ยเก่งมากยินดีด้วยครับ
สี่สิบสี่ไม่มีที่ยืน
เก่งมากแล้วครับ
ครับขอบคุณมาก
พี่ไอ้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
มากค่ะแต่ก็โอเค
โอ้ยเก่งมากยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับเก่งมาก
เข้าที่สาม
โอ้เก่งมากเลยครับนี่ก็เก่งมากเก่งมากคุณนาย ฮะ กังวลหัวใจสูงแข่งมันต้องหัวใจสูงถูกแล้ว
สิบก็แบบชะลอชะลออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแล้ว
เป็นไงพี่เมย์
ก็พีบีค่ะแต่ พลาดโอนิดเดียว
โอ้เก่ง เก่งมากเจอพี่เมย์ชอบติดอันดับขาดหน่อยนึงเนาะ แต่เก่งมากแล้วพี่เมย์ปีหน้ามาสู้ใหม่ สวัสดีครับพี่นกวันนี้วิ่งยากไหมครับ
วันนี้วิ่งสามกิโลแรกวิ่งไม่ยากครับแต่ไปยากตอนกิโลที่สี่ขึ้นกิโลที่ห้าออกสุขุมวิทเหนื่อยมากแต่ก็มีรางวัล reward ก็คือช่วงตั้งแต่ สุขุมวิทลงมาถึงตึกคอม ใส่ได้สุดๆ
โอเคยินดีกับพี่นกด้วยนะครับ
ยินดีกับพี่บีครับ
ขอบคุณครับยินดีด้วยนะเก่งมากโอเค โอ้ยนี่กำลังเดินเดินยินดีกับคนนี้คนนี้ที่สามใช่ไหมเก่งมากเก่งรางวัลของคนขยัน โอ้เอาไหนอะคุณแล้วถ้วยคุณอยู่ไหนครับเนี่ยเอาเป็น pacer โอ้โห เมื่อวานทำไมวิ่งชิวคนเดียวอะครับ ดี เจอกันอยู่หน้าจุดปล่อยตัวนะฮะเก่งมากเลยค่ะวิ่งนี้วิ่งยากไหมคะ เก่งมากคุณต้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ทำได้ตามเป้าครับสับหนึ่งนับหนึ่ง
โอ้เก่งมากครับ เก่งมากคุณต้น
ใช่ได้กลับมาก็ดีแล้วครับ
โอเคเก่งครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
เอาขอบคุณครับต้องขอบคุณรายการแพรนะ bib นะครับเพราะว่าได้ bib มาหกใบมาแจกเพื่อนๆนะเล่นเกมแจกเพื่อนๆกันนะครับก็ขอบคุณงานแพรเนาะงานการกุศลนะอยากเรียนเชิญทุกท่านมานะครับเพราะว่างานดีเดี๋ยวพาไปดูอาหารอาหารเยอะมากครับวันนี้ยังตื่นมาวิ่งเลยครับสุดยอด ดูโซนหัวใจวันนี้ครับสามมีอยู่นิดนึงสี่มีอยู่ตึ้งนึง ทั้งหมดเป็นห้านะครับแช่โซนห้าแต่โลแรกอ่ะ แล้วก็แช่โซนห้ายาวเลย เป็นคนที่ไม่ค่อยได้กดความเร็วพอกดความเร็วนี่หัวใจแดงปี๊ดเลยครับ ฮัลโหลน้องเอิร์ธโอ้ยสองคนนี้ติดถ้วยหมดเลยค่ะยินดีด้วยนะครับ น้องเอิร์ธจบที่เท่าไหร่ครับ โอ้เก่งมากครับเก่งมาก ซิ่งกับพูม่าครับ แล้วก็ถุงเท้าสองสี่เจ็ดนะ นี่เดินตามขาแรงอยู่ครับ เดินตามขาแรง ติดถ้วยแล้วนี่ <laughs> มันเล่นไป นี่ดูขาแรงขาแรงชาวเกาะลอยครับขาแรงชาวเกาะลอย สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ดีครับ
อากาศดีเนาะ โอเคครับยินดีด้วยครับแอนเป็นยังไงบ้าง หรอ ตัวจบไปเท่าไหร่ครับ อ๋อ วันนี้ระยะขาดหน่อยใช่ครับ ชาวเด็กปั้นเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ทยอยเข้าครับทยอยเข้า
ตามเป้าหมายไหมเวลา
วันนี้วันนี้
โอเคเก่งมากเก่งเก่งครับ วันนี้วิ่งยากไหมครับ
ยากนิดหน่อยครับ
ได้เวลาตามต้องการไหม
ไม่ได้
แต่ยังไงยินดีด้วยนะคะยินดีเจอกันพี่โอเป็นยังไงบ้างฮะโล
ก็บรรยากาศดีครับ
โอเคครับวิ่งไม่ยากใช่ไหมพี่
ไม่ยากไม่ยาก
ได้ครับยินดีเจอกันนะครับพี่เอมาเป็นช่างภาพด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
นะครับที่ bib ให้น้อง
อ๋อต้องขอบคุณงานครับงานให้มาบอยไปแจกครับขอบคุณนะครับอะไรอร่อยครับอะไรอร่อย เราต้องใช้ bib แรกไหมครับ หยิบได้เลยอ๋อเขาขีดอ๋ออย่าไปกินเฉาก๊วยดีกว่าฮะนี่ก็ขาแรงชาวบ้านเรานะครับพี่ดาวนะครับสนามในบ้านพี่ดาวเป็นไงบ้างครับสนามในบ้าน
สบายครับอากาศดีเชิญมากันเยอะๆนะคะ
จริงครับโอเคครับขอบคุณครับนี่ปีนี้ซุ้มอาหารอยู่ใกล้ๆเวทีเลยครับเบิกอาหารได้ครับได้ข้าวมันไก่มาแล้วครับเราก็กำลังต่อแถวเมื่อกี้กระเพาะปลาน่ากินมากแต่แถวยาวมากก็เลยไม่ได้รอ
ฟาร์มเฮาส์ บี เอฟ ซี
กับกะเพรา
แคทเธอรีน
โอ้ไม่เจอกันนานเลยนะครับวันนี้เป็นมามาไกลเลย สนุกไหม ห้าเค
สนุกครับ
วันนี้เจอกันนะครับครับอันนี้คุณลูกพี่เขตนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ สิบเค วันนี้ <laughs> จบเวลาไปเท่าไหร่ครับ โอ้โหเก่งมากเก่งมากยินดีด้วยนะครับที่สามอ่า ติดจุดเรื่อนด้วยเหรอคะเก่งจังเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปรับรางวัลด้วยกันนะคะเก่งมากเก่งมาก สิบเค ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> เก่งมากพี่พี่มาจากที่ไหนกันครับโอเค วันนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ สิบเค ห้าเค ครับ โอเคครับ <laughs> ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ นี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่นี่หมดเลยนะครับไอ้ที่หนึ่งเราหาไม่เจอเราหาที่หนึ่งไม่เจอแต่ผมโดนรอบล้อมด้วยแก๊งวัยรุ่นรันนะครับ ขิงขิงหน่อยขิงหน่อย
ที่สี่คุณ
แก๊งพูม่าเหมือนกันครับแก๊งพูม่าเหมือนกัน
ตามไม่ทัน
เนี่ยดูวัยรุ่นรันประกบข้างหมดเลยครับ
เก็บเก็บไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ ห้าเค เหรอครับมาจากที่ไหนครับ อ๋ออยู่ศรีราชาใช่ไหมครับวันนี้ยินดีด้วยนะครับสนามยากไหมครับ โอเคครับยินดีนะครับเป็นยังไงครับห้าโล เส้นทางวิ่งยากไหมครับ
แต่มันก็ ขึ้นยาว
ขึ้นยาวๆโอเคครับยินดีด้วยนะครับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เอาลายมือสดๆมาเลยครับ
นี่ ที่สามที่สี่นี่แพ้เจ้าถิ่นนะเนี่ยแพ้เจ้าถิ่น
แป๊บนึงครับ
อ๋อที่หนึ่ง
สดๆมาเลยครับ
จบไปเท่าไหร่ครับจบเวลาไปเท่าไหร่ครับ
จบเวลาประมาณสี่สิบห้า
อ๋อทำไมไม่ไล่คนนี้ครับเนี่ย
หนูเก็บเขาร้อย
การหน้าเส้นนะครับรอรับรางวัลนะครับพี่ปอรอหน่อยรอหน่อยช่วยเยอะแล้วรอหน่อย เร็วทุกคนนะตรงเนี้ย เนื้อเมฆ สวัสดีครับเมฆ
เด็กชายณัฐกรนาริ
พิพันธ์สาทุมมาจากชีวิต
ดีกับพี่ปอด้วยนะครับที่หนึ่งรุ่นอายุ
ครับรับแล้วมาด้าน
นี่ก็รับรางวัลแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับ
นี่ครับให้
ลำดับที่สี่คุณสมพงษ์
ยินดีกับพี่ปองด้วยนะครับ
ครับสี่สิบสี่สิบเก้าปีชายห้ากิโล
ลำดับที่สามคุณววุฒิกำลังดีจาก The Running Boy ลำดับที่สามได้แก่คุณสามารถหวังคุ้มกลางจากวัยรุ่นรันและลำดับที่ห้าคุณกฤษดาแสนแสน
พี่ไอ้นะครับพี่ไอ้
คุณปริ
อันนี้กองเชียร์เราครับ
จากทีม Running เกาะลอย Running
อันนี้เป็นถ้วยของปีนี้นะครับ
เอส เอ็ม เอส
ลิชชินแจกด้วยนะครับกับส้มนะครับ
ชัยสารโรจน์ค่ะผู้อำนวยการ
ทีมนี้ได้หลายถ้วยเลยนะครับได้หลายถ้วยเลยครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ สิบห้าเค ยี่สิบสี่ครับโอเคครับยินดีด้วยนะครับคุณพี่เราวันนี้ลงห้าหรือสิบครับ
ไม่ได้ลงครับ
โอเคกองเชียร์ สิบเค แล้วยากไหมครับวันนี้สบายครับโอเคครับยินดีด้วยนะครับยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับ แก้วด้วยนะครับ รุ่นนี้เร็วรุ่นนี้เร็ว
ตอนตอนปล่อยตัวนักวิ่ง
ขอกอดคอเลยบอกได้ได้พี่สาวบอกได้ขอกอดคอเลย
ขวัญใจ
ให้นะครับ
สามสิบถึงสามสิบเก้าปีชายห้ากิโลเมตรพอไหมคะ
คนนี้เก่งจังเลยครับวิ่งห้าโลเลยเหรอคะ
สามได้แก่
น่ารักจังเลยค่ะ
ดีจากทีม
วิ่งเพจอะไรคะ
Possibility
โอ้โหโคตรเก่ง
พึ่งแดงลำดับที่สองนะคะ
ยินดีกับข่าวแรกของพวกเราด้วยนะฮะ
และลำดับที่ห้าคุณสุพินทะเนินรำจาก
นี่ชาว The Running Boy กินก๋วยเตี๋ยวครับ เขาว่าเขาใส่ทั้งชุดเลยนะใส่กางเกงด้วยนะฮะเต็มเครื่องเต็มเครื่อง จากมาจากที่ไหนครับสวนหลวงรเก้าใช่ไหมครับโอ้ยยินดีที่ได้เจอกันนะครับมากันเยอะเลยครับ
สี่ เด็กชายอภิรักษ์
ช่วยหน่อยได้ไหมครับยินดีด้วยนะครับ
จากกรีฑาศาสตร์ที่
น้องเอิร์ธด้วยนะครับ
จากเด็กปั้นรันนิ่ง ลำดับที่สี่ได้แก่คุณธนกฤษ
ยินดีด้วย
สิทธิสกาผลจากโรงเรียนเตรียมทหาร
เก่งมากครับยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ
เด็กหญิงสุชานรีวันทา
น้องต้นน้ำนะครับ
และลำดับที่สามได้แก่ เด็กหญิงปุณณกาชัยคงค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
โอเคไหม
อ้าว
คนนี้คนนี้ได้
โน่นต้นน้ำนี่กับพี่เขตด้วยนะครับ ยินดีกับพี่แดงด้วยนะครับ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ เก่งมากเลยครับ นี่พ่อลูกเก่งมากทั้งคู่ <laughs> สุดยอดครับ ไปครับบล็อกนี้ก็จะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับบรรยากาศ เอ่อ pan ten K Charity นะครับ มาวิ่งแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับ ก็สนุกมากเพื่อนๆเยอะมากนะครับ ปีหน้าเรียนเชิญนะ ใครมานะบรรยากาศดีหลังเส้นชัยสวยครับ แล้วก็อาหารการกินเยอะมากก็คือหมดแล้วก็ยังมีอยู่ตลอดนะครับ ก็ไปเจอกันปีหน้านะ
เจอกันพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับ
ครับยินดีเช่นกันพี่
ไปครับ เจอกันปีหน้านะครับ pan ten K นะ ขอให้อยากให้มาครับ แล้วก็ week หน้าเราเจอกัน ยี่สิบเอ็ด K week หน้า week หน้าเอา pace เอา pace เท่าไหร่
ทำให้เต็มที่แล้วกันครับ เพราะ
ได้
ท็อปเจอแปดโลนี้แบบในหัวตีกันยับเลยพี่
ไม่ถึง pace ที่อยากวิ่งใช่ไหม โอเคครับ วันนี้สนุกมากครับ เจอกันใหม่ใน vlog ถัดไปนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ